นะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้มีโอกาสที่จะมาพูดคุยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ นะอุปกรณ์ที่จะใช้อำนวยความสะดวกนะครับในการ นะบำรุงดูแลต้นพืชหรือผลผลิตนะพืชตั้งแต่ในการปลูกแบบฟาร์มหรือปลูกพวกผักสลัดหรือผักออร์แกนิกต่างๆนะครับ ท่านทราบไหมว่าในการปลูกผักเนี่ยโดยธรรมดาโดยทั่วไปแล้วเราก็สามารถที่จะปลูกกันได้ทั่วไป แต่ว่าผลผลิตหรือผลที่จะได้นั้น มันให้มีคุณภาพหรือมีผลผลิต นะสามารถที่ขยายผลได้ นะเอาไปเอาไปทำทางด้านอุตสาหกรรมได้ หรือไปเอาไปขยายผลต่อได้เยอะๆเนี่ยถามว่าเราจะทำอย่างไร นะในส่วนหนึ่งนั้นเทคโนโลยีปัจจุบันนั้นก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วย ในการที่จะดูแลผลผลิต เช่นการในการปลูกผักสลัดหรือปลูกผักออร์แกนิกต่างๆนะครับให้ได้ผลผลิตดีนั้นเทคโนโลยีหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือ นะ การควบคุม นะอุณหภูมิการควบคุมการให้น้ำการควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เกิดความสะดวกสบาย แล้วก็นะสามารถที่จะปลูกผักนั้นได้ทั้งในอาคาร นะนอกอาคาร นะทั้งในระบบฟาร์มนะโดยสำคัญอย่างยิ่งคือสามารถที่จะนะประยุกต์ใช้นะอยู่ใน บ้านเรือนเราได้สะดวกสบายนะไม่ยุ่งยากเหมือนแต่ก่อน นะครับวันนี้ก็มีสิ่งที่จะแนะนำนะอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ใช้ในการควบคุมนะในการ นะทำให้พืชนั้นมีคุณภาพ นั่นก็คือเราต้องมีอุปกรณ์ อัจฉริยะนะครับนั่นก็คือตู้ควบคุมนะไฟฟ้า นะอัตโนมัติที่จะช่วยให้ นะ ต้นไม้หรือพืชผักของเรานั้นนะมีคุณภาพได้ นะครับ ในในเบื้องต้นนั้น นะผมก็จะแนะนำตรงนี้ว่านี่คือเป็นกล่องนะสำหรับควบคุมอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นกล่องควบคุมระบบไฟฟ้าอัตโนมัติที่ใช้ในการนะ สร้างความชื้นนะสร้างความชื้นในอากาศให้กับต้นไม้ นะครับในโรงเรือนปิด ได้อย่างดีนะครับอันนี้ก็เป็นตู้ควบคุม ซึ่ง จะประกอบด้วยอุปกรณ์ สามสี่ อย่างอันนี้เป็นเบสิกในเบื้องต้น นะครับ ผมจะแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเอาง่ายๆนะสั้นๆนะเอาแบบเอาแบบ เป็นที่เรารู้จักกันทั่วไปนะเริ่มต้นจากอุปกรณ์นะ กล่องตัวนี้ตัวกล่องนี้นะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นกล่องอเนกประสงค์ทั่วไปที่เราสามารถจะหาซื้อได้ทั่วไป นะก็เป็นกล่องพลาสติกนะหรืออาจจะเป็นกล่องโลหะ ก็ได้แต่ว่าในการใช้กล่องพลาสติกนั้นก็ทำให้ นะปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของการระบบไฟฟ้ารั่วนะครับ ได้แล้วก็ใช้ป้องกันน้ำได้ นี่เรามาเริ่มต้นอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ จากตู้นี้ ในการนำตู้ไปใช้เราก็จะเริ่มจากอันนี้ก็จะเป็นสาย power เรียกว่าสายปลั๊ก นะครับ สายปลั๊กหรือสาย power สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่เราจะเสียบกับปลั๊กภายนอกนะครับ ผ่านเข้ามาต่อเข้ามานะครับ ผ่านเข้ามาที่ตัวอุปกรณ์ป้องกันก็คือ Circuit Breaker นะครับ ตัวนี้ Circuit Breaker นี่ไม่ใช่ Circuit Breaker ทั่วไปนะครับ ไม่ไม่ใช่ตัดไฟเมื่อตอนที่ไฟช็อต แต่ว่าตัวนี้จะเป็นนะเขาเรียกว่า Earth Leakage Circuit Breaker หรือนะภาษาทางช่างเขาเรียกว่า อี แอล อี แอล ซี บี นะครับ อี แอล ซี บี ก็คือ Earth Leakage Circuit Breaker ป้องกันไฟฟ้ารั่วนั่นเองนะครับ อันนี้เวลาที่กระแสไฟฟ้ารั่วเป็นไมโครแอมป์ปกติแล้วถ้าไฟฟ้าลัดวงจรนี่กระแสสูงมากนะอาจจะเป็นร้อยแอมป์แต่ว่าอันนี้แค่รั่วนิดหน่อยก็คือไมโครแอมป์ตัวนี้ อี แอล ซี บี ตัวนี้ก็จะทำงานเรียกว่าทริปก็คือตัดวงจร เพราะฉะนั้นมีความปลอดภัยสูงในการทำงานก็เป็นนั้นว่าตรงนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องของความปลอดภัยนะครับพอต่อจากตรงนี้ออกมาจาก อี แอล Circuit Breaker นี้ก็จะมาเข้าตัวตัวควบคุม เวลาหรือเรียกว่า timer นะครับ สามารถตั้งเวลานะครับที่เราจะให้ทำงานได้ นะครับ ตามที่เราต้องการ นะครับ ต่อจากนั้นก็ จาก timer ก็จะมาเข้าสู่ตัว ปั๊ม ทีนี้ปั๊มตัวนี้ก็จะต้องมีตัว เขาเรียกว่าตัวแปลงแรงดันเพื่อจะให้ใช้เหมาะ ขนาดแรงดันได้กับ ปั๊ม ปั๊มตัวนี้จะทำหน้าที่พ่นหมอกควัน หรือละอองน้ำไอน้ำเป็นเป็นหมอกควันเพื่อให้ไม่เกิดความชื้นในอากาศ ตามในเวลาที่อุณหภูมิสูง นะครับ หรือว่าความชื้นมันน้อย นะครับ ก็จะต้องมีความ น้ำที่จะเป็นน้ำเข้าอินเข้ามาแล้วก็เอาพุตออกไปเป็น พ่นออกเป็นหมอกควันออกไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขั้นพื้นฐาน นะเป็นเป็นลักษณะการทำงานพื้นฐานเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่เรา จะรู้จักและก็ทำความรู้จัก ถามว่าถ้าเราต้องการ มากกว่านี้เราสามารถทำได้ไหม ได้ครับ สามารถทำได้หลายๆอย่างนะแม้แต่ทางการรดน้ำแบบระบบอัตโนมัติให้น้ำระบบอัตโนมัตินะพ่นหมอกควันนะเพิ่มความชื้นเวลาที่อากาศในอากาศมีความชื้นน้อย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ต้องใช้ ระบบไฟฟ้าระบบอัตโนมัติเข้าไปควบคุมเข้าไปทำงานนะ นอกจากนั้นมันยังมีมากกว่านี้อีก ถ้าเราต้องการ ความสะดวกมากกว่านี้มันสามารถทำได้ควบคุมได้กระทั่งแม้กระทั่งเขาเรียกว่าใช้ระบบ ไอ โอ ที เข้าไปควบคุม นะฮะ ควบคุมทางหน้าจอมือถือเราเราไม่ได้อยู่บ้านนานๆเราก็สามารถจะทำได้เราไปควบคุมอยู่ตรงไหนไปเที่ยวแล้วเราสามารถดูแลสวนดูแลฟาร์มเราได้แน่นอนแต่อันนี้ที่มาพูดวันนี้มาให้ดูวันนี้คือเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่เราจะพบกัน นะ ในวันที่ สิบแปด นะสิงหาคมที่โรงแรมมารวย นะเพื่อที่จะมาทำความรู้จัก กับอุปกรณ์ นะควบคุมระบบไฟฟ้าอัตโนมัติตั้งแต่พื้นฐานไปเรื่อยๆนะจนกระทั่ง มีโปรแกรมอื่นๆ อีกที่เราจะต้องพูดกันนะไปถึงระบบอัตโนมัตินะเรียกว่าระบบสมาร์ทหรืออัจฉริยะนั่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมาทำความรู้จักกับสิ่งเหล่านี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วไว้เจอกัน วันที่ สิบแปด สิงหาคมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ